แล้วก็ลำดับถัดไปเชิญเลยค่ะนะคะ เพราะว่าวันนี้คิวแน่นมากเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมความพร้อมกันอย่างมากเลยสำหรับพรรคเพื่อชาติของเรานะคะ มีว่าที่ผู้สมัครสสมารายงานตัวเพิ่มเรื่อยๆแล้วนะคะ คิวถัดไปค่ะ เขตวังทองหลางเรียนเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ คุณสิริวัลสะกดผลนะคะ คือกกตเนี่ยเขาแบ่งเขตใหม่ เขตวังทองหลางนี้เนี่ยก็จะรับผิดชอบในเขตลาดพร้าว เขตวังทองหลาง ยกเว้นแขวงพลับพลานะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปว่าในเรื่องของนโยบายด้านอื่นๆนะคะ เชิญเลยค่ะ ทักทายพี่น้องค่ะ
สองอัน
สองอันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ป๊อปนะคะ เรียกสั้นๆก็คือป๊อปวังทองหลางนะคะ ค่ะ ป๊อปก็คืออยู่ในพื้นที่ของวังทองหลางมา สามสิบ กว่าปี ก็เกือบ สี่สิบ ปีนะคะ เห็นปัญหาทุกปัญหาของวังทองหลาง แล้วก็เดินอยู่ในสายการเมือง เดินในพื้นที่ของวังทองหลางเนี่ยมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ปัญหาในวังทองหลางเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่ามีหลายชุมนะคะ แต่ละชุมเนี่ยก็จะมี ทั้งหมดในชุมของวังทองหลางเนี่ยนะคะ ก็จะมีมาตั้งแต่ ชุมทรัพย์ใหม่ทรัพย์เก่านะคะ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ จนไปถึงลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็ไปหลายๆชุมอีกที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ต้องขออนุญาตตรงนี้นะคะ ในวังทองหลางเราปัญหาค่อนข้างเยอะ ปัญหาอันดับแรกเลยในวังทองหลางที่ป๊อปได้ประสบด้วยตัวเองนะคะ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราไม่เคยมีโรงพยาบาลที่อยู่ในวังทองหลางหรือใกล้ๆ จะมีก็แต่โรงพยาบาลเอกชน เอกชนก็จะเป็นขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ เป็นโรงพยาบาลลาดพร้าว โรงพยาบาลเวชธานี ซึ่งเวลา พี่น้องเราชาววังทองหลางที่เจ็บป่วย หรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปใช้บริการของโรงพยาบาลของเอกชนได้ เพราะว่าศักยภาพของเราไม่ถึงตรงนั้นนะคะ ใจจริงๆของป๊อปเนี่ยอยากจะแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ อยากให้มีโรงพยาบาลเกิดขึ้นในพื้นที่ของวังทองหลางนะคะ วังทองหลางเรามีพื้นที่กว้างนะคะ เราสามารถที่จะสร้างโรงพยาบาลได้ เรามีตึก พื้นที่ตึกร้าง พื้นที่ตึกร้างเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแปลง ทำเป็นโรงพยาบาลได้ ซึ่งกับตรงตามนโยบายของพรรคเพื่อชาติเรานะคะ เพราะว่าพรรคเพื่อชาติเราต้องการเปลี่ยนตึกร้างให้เป็นศูนย์การค้า ให้เป็นสถานที่ทำมาหากิน เป็นแหล่งทำมาหากิน ฉะนั้นในความคิดของป๊อปเนี่ย ตึกร้างเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นโรงพยาบาลนะคะ สถานที่ รักษาผู้ป่วย รักษาสุขภาพพี่น้องเราชาววังทองหลางนะคะ วันนี้ก็ขอฝากพี่น้องชาววังทองหลางทุกท่านนะคะ ที่เคยสนับสนุนป๊อปนะคะ ป๊อปเดินสายการเมือง ป๊อปเดินในพื้นที่วังทองหลางนี้มา สิบกว่าปีได้แล้วนะคะ ดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาววังทองหลางมาเป็นคนที่พูดอะไรแล้วรักษาวาจาสัตย์ทำอะไรแล้วรับปากพี่น้องแล้วต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้จะไม่รับปากและจะไม่พูดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ป๊อปรับปากไปแล้วกับพี่น้องชาววังทองหลางต้องทำได้นะคะถ้าทำไม่ได้จะไม่รับปากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ป๊อปมาขอโอกาสพี่น้องชาววังทองหลางนะคะเพื่อที่จะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นผู้หญิงที่ทำงานมาตลอด สิบกว่าปีที่เราเดินลงพื้นที่เนี่ยเราทำงานมาตลอดเราไม่มีวันหยุดนะคะปกติคนอื่นเขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ป๊อปไม่เคยหยุดนะคะพี่น้องในวังทองหลางจะเห็นเราประจำ เราเดินตลอดจนพี่น้องหลายๆท่านถามว่าทำไมคุณไม่ลงเองทำไมคุณไม่สมัครเป็นผู้สมัครซะเองคุณเดินลงพื้นที่เกือบทุกวันเห็นคุณมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอทำตามใจในสิ่งที่พี่น้องชาววังทองหลางเคยพูดกับป๊อปไว้ว่า ทำไมคุณไม่สมัครเป็นผู้แทนเสียเองนะคะวันนี้ป๊อปมาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องชาววังทองหลางนะคะ ลงสมัครสสเขตวังทองหลางในนามพรรคเพื่อชาตินะคะ ไม่ต้องรอชาติไหนไม่ต้องรอชาตินู้นไม่ต้องรอชาตินี้เราจะขอทำเพื่อชาตินี้ให้ดีที่สุดนะคะ ฝากพี่น้องชาววังทองหลางทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยและขอโอกาสให้กับผู้หญิงที่ ทำงานคนนี้นะคะเข้ามารับใช้พ่อแม่ชาววังทองหลางนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาววังทองหลางทุกท่านที่โทรมาให้กำลังใจและโทรมาแสดงความยินดีกับป๊อปวันนี้นะคะหนึ่งเสียงของท่านมีความหมายสำหรับคนชื่อป๊อปมากๆนะคะและหนึ่งเสียงของท่านก็มีความหมายสำหรับพรรคเพื่อชาติเช่นกันนะคะวันนี้ขอโอกาสให้กับพรรคเพื่อชาตินะคะพรรคเพื่อชาติจะดูแลพี่น้องชาววังทองหลางนะคะตั้งแต่สุขภาพนะคะจนกระทั่งถึงอาชีพการงานต่อยอดไปทุกระดับเลยนะคะวันนี้ขอโอกาสให้กับเพื่อชาตินะคะเพื่อชาตินี้ค่ะไม่ต้องรอชาติหน้าและชาติต่อไปนะคะขอบคุณค่ะป้าวังทองหลางค่ะ